เลือกตั้งรอบนี้ขอโอกาสเราครับ เลือกตั้งรอบนี้ขอโอกาสเราเป็นพรรคหลักในการเมืองพรรคเดียวที่ยังไม่เคยบริหารประเทศ ถ้าเราทำไม่ได้ สี่ปีข้างหน้าท่านไม่ต้องเลือกเราอีกเลยครับ เราขอโอกาสแค่ครั้งเดียว แล้วจะสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ ให้กับลูกหลานของท่าน เราขอโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้วจะทำให้เห็นว่า พรรคการเมืองที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน ยืนหยัดซื่อตรงกับประชาธิปไตย และกล้าแก้ปัญหาที่ต้นตอไม่กล้าไม่แก้ปัญหาแบบขอไปทีไม่แก้ปัญหาแบบปะผุ มีจริงเป็นไปได้จริงในประเทศนี้ ขอโอกาสเราครั้งเดียว ถ้าทำไม่ได้สี่ปีหน้าไม่ต้องเลือกเราอีกเลยครับแต่ถ้าทำได้ขอเป็นสองสมัยเลยนะครับ